สวัสดีครับก็ผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับมกราคมนะครับ 2569 นะครับ วันนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับก็มีทั้งหมด 2 งานด้วยกันนะครับทุกท่าน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเพจนะครับของน้องต้นข้าวแล้วนะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่ 24 มกราคม 2569 เวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มนะครับ งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อสำริดและงานประเพณี ขนมกงวัดนาโคกตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็งานที่2นะครับ 21:30 น.นะครับหรือว่า 3 ทุ่มครึ่งนะครับ งานเทศกาลนมัสการปิดทององค์หลวงพ่อ และพระจุฬามณีเจดีย์วัดท่าพูดตำบลไร่ขิงอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นะครับผม ก็มี2งานนะครับ เดี๋ยวนะ วัดนาโคก อยู่สมุทรสาครส่วน วัดท่าพูดอยู่นครปฐมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้คุยกับพี่ณรงค์นะครับแต่ว่า วันนี้น่าจะไม่ได้ไปกับพี่ณรงค์เพราะรถเขาเสีย นะครับ เอารถไปซ่อมอยู่นะครับรถเสียนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะโทรถามผึ้งน้อยเอานะครับว่า มารับได้ไหมนะครับ โอเคครับทุกคนครับ อ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ <coughs> รอชมค่ะและขอแสดงความยินดีกับหนูด้วย รอดูไลฟ์สดจ้า FC จังหวัดชลบุรี จะรอฟังอยู่หน้าเวทีค่ะ อยากฟังน้องข้าวร้องเพลงนัดพบหน้าอำเภอเพราะมากค่ะ เวลาน้องร้องเพลงนัดพบหน้าอำเภอ ของแม่พุ่มพวงเพราะมากน่าฟังน่ารักมาก โอเค ดีใจสุดๆเลยน้องต้นข้าวได้รับ2รางวัล และวันนี้ โบสถ์ให้อีก11โบสถ์รายการลูก ทุ่งที่สุดแห่งปี ประมาณนี้นะครับ พ่อแม่ประทับใจลูกสาวแห่งชาติตอนนี้พูดได้เต็มปากน้องคือซุปเปอร์สตาร์ ธิดาลูกทุ่งเต็มตัว นะประมาณนี้นะ โอเค นี่มาดูว่าทำไมน้องร้องเพลงบนรถ บางทีวิ่งหลายงานมาไม่ทัน บางทีเลยเวลาเพราะเดินทางเพื่อต่องาน เด็กอายุแค่นี้วิ่งงานขนาดนี้น้องเก่งมาก วันนี้มี2งานรอชมเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือดีใจปลื้มใจแทนกับรางวัลที่ได้จากไทยรัฐเดินทางปลอดภัยนะครับ แน่นอนครับน้องต้นข้าวนะครับก็ได้ รางวัล นะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับฉบับวันอาทิตย์ที่25เนี่ย นะครับ ผมยังไม่ได้ไปหาซื้อเลยนะทุกคนนะครับนี่นะครับ ก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยก็คือ ลงรูปต้นข้าวเลยนะครับ ลงรูปต้นข้าวเลยนะครับ นี่แหละมันจะเป็น อะไรที่ประวัติศาสตร์มากๆเลยทุกคนนะครับ ก็ ผมจะพยายามหาซื้อนะครับไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาซื้อดูเนาะว่ามันจะมีขายไหม แต่ต้องไปตรงร้านหนังสือนะทุกท่าน นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับที่ซื้อไว้นะครับ ที่ซื้อไว้ ผมก็เพิ่งจะมาเปิดดูโอ้จะทันไหมเนาะเรานะครับ บอกเลยมันเป็นของมีค่ามากเลยนะครับ บางคนก็เอาไปใส่กรอบกันนะทุกคนนะฮะ มีเอาไปใส่กรอบนะครับ มันก็จะมีหน้าแรกกับหน้าตรงกลางหรือเปล่าที่ เป็นรูปน้องต้นข้าวได้รางวัลนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับทุกท่าน ก็อย่างที่บอกนะครับน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับ น้องน่ารักเสียงดีเหมาะสมแล้วที่น้องจะได้รับรางวัล นะครับผม แล้วก็เมื่อคืนนะครับโหเมื่อคืน สถานที่มันแคบนะครับ ที่ <coughs> หน้าวัดบัวขวัญนะครับตอนแรกนึกว่าจัดในวัดบัวขวัญ ไม่ได้จัดในวัดบัวขวัญเพราะว่าสถานที่แคบจริงๆนะครับก็เลยได้จัดอยู่ใต้ทางด่วน นะครับ แล้วก็ โอ้โห จริงๆเมื่อคืนคนเยอะ นะครับแต่ว่าคนที่มาทีหลังเนี่ยเขาก็จะยืนอยู่ไอ้ตรงข้างหลังที่ไม่ได้เป็นโต๊ะแบบ นั่งข้างหน้า นะครับ เยอะนะครับที่ผมแพนกล้องไปให้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ ต้องดูการเดินทางใหม่นะครับว่าจะอย่างไรดีนะครับ เพราะว่าพี่อรงเกิดรถเสียขึ้นมากระทันหันนะครับก็เลย ต้องมีอยู่2ทาง นะครับก็ดูซิว่า ใครอยู่กรุงเทพพึ่งน้อยอยู่กรุงเทพก็ ติดต่อพึ่งน้อยก่อนนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆผมก็ต้องเอามอไซค์ไปนะครับแล้วก็ สงสัยจะวิ่งได้แค่งานเดียว นะครับ ถ้าผมเอามอเตอร์ไซค์ไปผมก็คงได้งานเดียวนะทุกท่าน นะครับ แล้วตอนนี้คือผมก็ตัดสินใจแล้วครับว่าวันอาทิตย์ที่25วันพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปชลบุรี นะครับพอดีผมมีนัด นะครับพอดีผมมีนัดสัมภาษณ์ นะครับกับน้องจีจี้อยู่นะผมติดต่องานน้องจีจี้อยู่นะครับทุกคน พรุ่งนี้ FC จะได้ รับชมคลิปเต็ม เป็นการสัมภาษณ์เต็มนะครับของน้องจีจี้นะครับทุกท่าน ซึ่งเมื่อคืน มันกระทันหันครับ สัมภาษณ์ไม่ยาวแค่8 นาทีนะครับ แล้วก็เมื่อคืนต้องขออภัยน้องจีจี้ด้วยนะครับที่บอกอายุน้องจีจี้ผิด นะครับผมไม่บอกน้องอายุ24 ปี จริงๆน้องอายุแค่14 ปีนะครับ14 ปีนะครับทุกคน พอดีเสียงเพลงมันดังจับใจความไม่ถูก นะครับ จากที่บอก14กลายเป็น24มันเพี้ยนไงนะครับผมได้ยินเพี้ยนเป็น24นะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปสัมภาษณ์เต็มน้องจีจี้นะครับ รับรองว่าเจาะใจแน่นอน นะครับทุกท่าน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยสัมภาษณ์หน้างานแล้วเสียงเพลงมันดังมาหลายๆอย่างมันไม่ได้มีสมาธิอยู่ตรงนั้น นะครับคำสัมภาษณ์อาจจะรวบรัดไปหน่อยหรืออาจจะ มีคำถามได้ไม่เยอะนะครับ วันนี้ผมเสียงแหบเลยนะครับทุกคนนะครับเมื่อคืน ฟังแล้วผมสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวจะจัดให้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับทุกท่าน ก็คือชลบุรีไม่ไปแล้วนะครับไม่ไปแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็ ถ่ายงานน้องจีจี้ นะครับที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ถ่ายเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทาง นะครับเดี๋ยวค่อยเดินทางเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องไปเอา เล่มเขียว นะครับเล่มเขียวที่บ้านโป่ง นะครับราชบุรีนะครับเพราะว่า ผมเอาไปต่อพรบไว้ นะครับ ก็เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมีเล่มเขียวมีพรบอะไรครบเรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ต้องโดนตำรวจนะครับใบขับขี่เราก็มีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการให้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ผมก็จะไลฟ์สดแล้วก็จะมีทำคลิป บอกบุญนะครับลงทานด้วย นะครับเดี๋ยวยังไง FC รอดูในไลฟ์สดด้วยเนาะ นะครับ วันนี้ก็ อาจจะกินข้าวสายอีกแล้วนะครับนะ กินข้าวสายอีกแล้วนะครับเพราะมันนอนไม่เพียงพอนะเพราะเราโดดคลิปดึกนะครับ จริงๆวันนี้ถ้าผมถ่ายได้แค่งานเดียวมันก็โอเคนะเพราะว่ามัน2งานอะ ถ้าไม่มีรถจริงๆขี่รถเป็นมอเตอร์ไซค์ไปมันคงจะทันแค่งานเดียว นะครับ อ่ะมันก็ต้องเลือกงานนะเนาะทุกคน ก็พรุ่งนี้25นะครับ26 27นะครับ26 27น้องไม่มีงาน2วัน28มีที่ชลบุรีใช่ไหม นะครับ29 29เหมือนไม่มีใช่ไหมแล้วก็30เพชรบุรี นะครับ31นครปฐมใช่ไหมครับ ก็จะสิ้นเดือนของมกราคมแล้ว นะครับ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดนะครับโรงทานนะครับผมก็จะพูดในคลิป ให้ FC ได้รับฟังกัน นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่เมื่อคืนก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่ช่วยร่วมบุญโรงทานมาให้แมกกาบี้แล้วก็ ให้เงินแม่แมกกาบี้ด้วยแล้วก็ให้แมกกาบี้ด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ